สวัสดีค่ะ ช่อง Channel Mint เท็น Coin นะคะ วันนี้มิ้นมาพร้อมกับคำทำนายนะคะสำหรับใครที่รักสัตว์เลี้ยงของคุณนะคะ หรือชอบสัตว์ประเภทไหนแล้วคุณมีอุปนิสัยอย่างไร เรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่อันดับหนึ่งสุนัขนะคะ คุณเป็นคนที่มีความจริงใจซื่อสัตย์รักเพื่อนพ้อง มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนมองโลกในแง่ดี ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมรักความเป็นธรรมนะคะ ถึงแม้จะดูเป็นคนใจดี แต่คุณก็เป็นคนที่มีความกล้าหาญไม่กลัวต่อปัญหาค่ะ มีความมั่นคงในตัวเองอะไรเข้ามาก็พร้อมที่จะสู้และแก้ไขปัญหา สอง แมว คุณเป็นคนที่มีความรักอิสระ ทำอะไรตามใจตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเองสูงไม่ชอบอยู่ในกรอบ พิถีพิถัน มีรสนิยมที่ดี มักมีความคิดสร้างสรรค์นอกกรอบเสมอ แต่ในบางครั้งก็อาจทำให้คนอื่นมองว่าคุณดูหยิ่งและตึงเกินไปดูไม่ยืดหยุ่น มาต่อกันที่ปลา คุณเป็นคนที่ชอบสังเกตสิ่งรอบข้าง เป็นนักฟังและที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้อย่างดี ถึงจะเป็นคนอ่อนไหวแต่ก็เป็นคนที่รอบคอบในการตัดสินใจ เรียกว่าวางแผนชีวิตทุกอย่างมาเป๊ะๆนะคะ สามารถยิ้มรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างสบายๆค่ะ ต่อกันที่หนูนะคะ คุณเป็นคนที่มีความฉลาด มีความร่าเริงมองโลกในแง่ดี อยู่ด้วยแล้วมีความสดใส เพราะว่าเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ หัวดีเข้าใจอะไรได้ง่าย ไม่ชอบผูกมัด แต่ก็เป็นคนที่ปรับตัวได้เก่งค่ะ และยังเป็นคนที่ชอบวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน และเป็นที่วางใจของคนอื่น มาต่อกันที่นกนะคะ คุณเป็นคนที่รักเสรีภาพ ชอบการเดินทาง ชอบทำอะไรที่โลดโผน มักจะมีเพื่อนเยอะเพราะเป็นคนเข้าสังคมเก่งค่ะ ไม่ชอบเก็บตัวรวมไปถึงยังมีเสน่ห์เฉพาะตัว ทำให้คนรอบข้างสนใจด้วยนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับหรือออกคำสั่ง หรือทำตามคำสั่งใคร มาต่อกันที่กระต่ายนะคะ คุณเป็นคนที่มีไหวพริบความคิดดีเรียกว่าเป็นคนที่ฉลาด หาทางออกเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีค่ะ มีจิตใจที่มั่นคง มีความสุภาพอ่อนโยนนะคะ ถึงภายนอกจะดูเป็นคนอ่อนแอ แต่ข้างในคุณเป็นคนฉลาดและแอบแฝงไปด้วยความเจ้าเล่ห์ค่ะ มาต่อกันที่คนชอบงูนะคะ คุณเป็นคนเข้าสังคม รู้จักเข้าหาคนค่ะ มีกิริยามารยาทที่ดี มีความซื่อสัตย์ต่อทุกคนที่เราไว้ใจนะคะ นอกจากนั้นคุณยังเป็นคนที่จริงใจในหมู่เพื่อนฝูง รักใครก็รักจริง ชอบความยุติธรรมไม่ค่อยชอบเอาเปรียบใครนะคะ อีกทั้งคุณยังเป็นคนที่ยึดมั่นในตัวเองสูงด้วยค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับคำทำนายสัตว์เลี้ยงที่คุณชอบนะคะ ทั้งหมด เจ็ด ชนิดนะคะ เพื่อดูอุปนิสัยของคุณว่าคุณมีนิสัยอย่างไร ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Channel Mint เท็น Coin นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นกับเฮียในการทำคลิปดีๆต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ